สวัสดีครับ ผมอุ้ยนะครับ เจ้าของเพจบ้านเฮียชันอุบลราชธานีนะครับ เพจช่วยเหลือนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ช่วงนี้มีข่าวเยาวชนเยอะมาก ผมก็เพิ่งได้ไปไกล่เกลี่ยมา เคสโจ4ลุมตีเด็กน้อยม.2 นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษก็เพิ่งจบไปนะครับ ก็พอดีมองเห็นแล้วรู้สึกนึกถึงตัวเองในอดีต ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไร ก็แค่อยากมาเตือนสังคม ผมเนี่ย สมัยก่อนตัวผมนะ เขาเรียกผมอ่ะ อุ้ยยอดสิงห์ อุ้ยเด็กนรก ถ้าอุ้ยยอดสิงห์นี่หลายๆหน่วยงานคงจะรู้จักนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่โคตรจะไม่ดี คดีผมก็ ตอนผมเป็นเยาวชนเนี่ย ผมเคยโดนถูกจับคดีฆ่า อันนี้ผมพูดแบบไม่อายปากเลยเนาะผมก็เป็นคนเลวคนหนึ่งแหละ ผมโดนจับคดีฆ่าฝังดินนะครับ เมื่อปี 49 ตอนนั้นผมเป็นเยาวชนอยู่ เพื่อนน่ะ มันไม่รักเราขนาดนั้นหรอก เพื่อนตายเพื่อนตาย จริงครับเพื่อนตาย เพื่อนน่ะตายแต่เราไม่ตาย เหมือนเราเงี้ยให้รักเขาให้กูเพื่อนตายกูเพื่อนตาย เราน่ะตาย เพื่อนไม่ตายกับเรา ติดคุกใครติดกับเรา เราติดเองถ้าเราทำเราติดเอง เพื่อนไม่ติดกับเรา ถูกไหม ติดคุกไปลูกผู้ชายรับแทนเพื่อน รับแทนเพื่อน รับแทนเพื่อนยังไงต่อ ปีแรกมันอาจจะมาเยี่ยมเรา ปี2ปี3มันไม่มาเยี่ยมเรา เราหวังดีให้เพื่อนมึงดูแลเมียกูหน่อย สุดท้ายครับ เพื่อนเอาเมียเรามาเป็นเมียเขา มึงทำอะไรได้ มึงอยู่ในคุก ทำอะไรไม่ได้หรอก วัยรุ่นที่กำลังห้าวอ่ะ ก็เบาๆนะครับ เชื่อผม อดีตผมไม่ดี ผมบอกเลย ผมโดนคดีฆ่ามาไม่รู้กี่คดี ผมโดนกระแสถล่มไม่รู้กี่ครั้ง ล่าสุดผมโดนเรื่องกราดยิงเมืองอุบลอีก ทั้งที่ผมเป็นคนห้าม ยังถูกกล่าวหาว่าผมจะเป็นคนทำให้ได้เลย
ยิงคนตายฆ่าฝังดิน แทงเขาตาย ก็เยอะ แต่ที่ว่ามีข่าวดัง ถามว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเกย์เนาะประชาชนด่าผมทั้งเมืองนะทั้งประเทศดีกว่า ผมพูดแบบไม่อายเลยว่าผมก็ฆ่าคนตายออกข่าวแหละฆ่าฝังดินอยู่เส้นกุลาดเนาะ ในตอนนั้นเขาเรียกว่าอุ้ยเด็กนรก อุ้ยเด็กนรกหรืออุ้ยยอดสิงห์ เป็นเด็กเหี้ยเลยแหละ ตอนนั้นอ่ะ ก็ ผมก็คิดว่าพ่อแม่ผมมีตังค์
อืม
ลูกคนหนูเนาะผมลูกคนหนูพ่อแม่เป็นราชการทำใครก็ได้ ยิงใครก็ได้ ไม่ได้กลัวกฎหมายเหมือนอย่างเด็กทุกวันนี้แหละ
อืม
ก็อุ้มไปฆ่าเขาจนคดีมันเป็นข่าวมันดัง สุดท้ายมันเคลียร์ไม่ได้ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ ติดคุกไป
อืม
แล้วติดคุกอ่ะ ถามว่าหลาบไหมก็ยังไม่หลาบนะ อยู่มา4-5 ปีเริ่มคิด แม่เสียค่ะเนี่ย ไม่แฟนทิ้งก่อน แฟนทิ้งแม่เสีย แม่เสียเสร็จปุ๊บเริ่มทำใจไม่ได้กรีดตัวเองเอามีดกรีดตัวเองกรีดตัวเอง เฮ้ยทำไมเราทำระยำอย่างนี้วะทำไมไม่ได้ดูแลพ่อแม่ ตอนนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่เลยผมติดนะ18 ปีติดคุกอายุ18 ปี18 วัน9 ปี 8 เดือนนะพี่ ก็แบบโอ้โหว่า แล้วในคุกเนาะผ้าขาวอ่ะต้องไปเจอกับผู้ใหญ่ไปเรียนรู้อ่ะ แม่ก็เสีย ก็ยังเหลือพ่อวะเป็นที่พึ่งออกมาจะได้ดูแลพ่อก็ไม่รู้จะออกตอนไหนพ่อเสียอีกครับเนี่ย พ่อแม่เสียอีกสุดท้ายไม่มีที่พึ่งเลย มันว้าเหวเลยพี่ การที่ไม่มีใครอยู่กับตัวเราเลยอ่ะตู้พูดไปข่าวนี้จะไปแค่ไหนเนาะจะได้ฟังที่ผมพูดหรือเปล่าก็ ถือว่าผมเป็นรุ่นพี่แล้วกัน รุ่นพี่ความเลวมาก่อนเอันนี้ดีกว่า คือพวกคุณกำลังเลวกำลังเดินในทางที่ผิด คุณคิดว่าการมีแก๊งมันเท่เหรอ ต้องร่ำเรียงก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยผมตอนที่ผมเกเรอ่ะ ผมคิดอย่างหนึ่งนะ ผมคิดว่าเป็นนักเลงแล้วมันเท่ เป็นนักเลงแม่งเท่ มันมีชื่อผู้หญิงต้องชอบ สุดท้ายไม่ได้มีอะไร และอยากเข้าแก๊งกับเขา เข้าแก๊งแล้วยังไงต้องดักโดดเด่น ต้องมีผลงานโชว์ลูกพี่ว่าฉันนั้นกล้าฉันนั้นเก่ง รับแทนเพื่อน เป็นตัวเปิดมีเรื่องไปตีเขาไปยิงเขาเปิดให้เพื่อนเลยไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ไปเสือกอ่ะเสือกเรื่องชาวบ้าน คิดว่ามันเท่ลูกพี่ต้องชอบผู้หญิงต้องกรี๊ด สุดท้ายคนที่ตายนั่นคือตัวเรา ไอ้ว่าเพื่อนตายเพื่อนตายไม่มีอยู่จริง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ